คุณผู้ชมเคยประสบปัญหาการหิวกลางดึก แล้วก็ไม่กล้าลุกไปหาอะไรกินไหมครับ เพราะว่ากลัวอะไรบางอย่าง กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่ากลัวสิ่งที่สมองเราเนี่ยคิดไปเองว่ามันมีอยู่นะ และเกมเกมนี้นะครับเขาก็จะมาจำลองเหตุการณ์นั้นๆนะครับ เหตุการณ์ที่เรานั้นจะลุกไปต้มมาม่ากลางดึกนั่นเอง ทำไมฉันถึงเป็นลมไปอีกแล้วล่ะ ต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละ เริ่มมานะครับในห้องห้องหนึ่งพร้อมกับทีวีอันฟอดแฟตที่เปิดอยู่ โอเค กด E นะเพื่อปิด เปิดได้ปะ โอ้เปิดได้ แต่ว่ามันก็ฟอดแฟตเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมต้องไปทำอะไรแล้วนี่โหทำไมบ้านเรามันใหญ่จังวะ มีแบบยังหลายห้องอะ ห้องนี้ โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก โอเค อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่ไม่มีฝักบัว <laughs> จะอาบน้ำยังไงเนี่ย ห้องน้ำไม่มีฝักบัว แล้วก็ อันนี้ประตูล็อกนะครับ โอเค อุ้ย ผมปิดทีวีแล้วไม่ใช่เหรอวะ งั้นถ้าอยากเปิดก็เปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ ผมไปละ อันนี้ห้องอะไรอะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นชั้นใต้ดินว่ะ มาทำไมอะ มีน้ำรั่วอยู่ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามาทำไม เพราะงั้นคืออย่าเพิ่งมาแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นชั้นบนนะครับ ชั้นบนยังไม่ขึ้น อันนี้เป็นประตูหน้านะครับ โอเค เราจะไม่ยุ่งกับประตูหน้า นี่ไงต้มมาม่า หม้อมาม่าอยู่นี่ โอเค หยิบหม้อขึ้นมา ต้องการ water อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ก็คือท่อเมื่อกี้มันพังนะครับ ก็คือเราต้องลงไปซ่อมท่อที่ชั้นล่างก่อน โอเค เข้าใจแล้ว แต่ก่อนอื่นวางหม้อไว้ก่อน ขอสำรวจห้องนี้ก่อนนะ มันคือหุ่นอะไรอะ แล้วทำไมมันถึงมาแอบอยู่ตรงนี้ จ้าเด้อ แป๊บหนึ่ง อ๋อ อันนี้เป็นทางเชื่อมเนี่ยครับ ห้องตอนแรกตรงห้องน้ำที่มันล็อกอยู่ โอเค เชื่อมมานี่ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะ ผมจะเปิดไว้ทุกห้องเลย อันนี้เป็นมาม่านะครับ หืม มาม่าเหรอ ฉันว่ามันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วเหรอตอนเนี้ย พี่หุ่นพี่อยู่นี่ไปนะ อย่าไปแอบดูผมต้มมาม่าเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับ เกือบเกือบตี 3แล้ว อีก5นาทีตี 3อันนี้ไงเป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับ โอเค ของน่าจะอยู่ในตู้เย็นหมดเลยมั้ง ช่องฟรีซไม่มีนะครับ นี่ไงไข่ หวังว่าไข่พวกนี้มันยังดีอยู่นะ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ sausage ไส้กรอกอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วไส้กรอก โอเค วางไว้ แล้วเราก็ต้องการอะไรกัน อันนี้เป็นชามนะครับ ชามสำหรับกิน โอเค วางไว้ อันนี้เป็นที่คนปะที่คนในการทำอาหารนะครับ น่าจะใช่อารมณ์แบบตะหลิวอะต่อไปก็เครื่องปรุงนะครับ นี่ไง เครื่องปรุง มันใช้สำหรับทำอาหารได้ทุกอย่างเลยแหละ แค่นี้ส่วนผสมก็น่าจะครบแล้วนะครับ ขาดอย่างเดียวก็คือน้ำนะครับ แล้วซึ่งมันใช้ไม่ได้เว้ยน้ำอะเราต้องลงไปซ่อมท่อก่อน โอเค ซ่อมท่อ อยู่ดีๆกลายเป็นช่างประปา อยู่ดีๆกลายเป็นมาริโอว่ะ เฮ้ย แต่เรายังไม่ได้ขึ้นชั้นบน อุ้ย โว้ไฟดับ โอเค ตัวเราบอกประมาณว่าหวังว่าไฟจะติดเร็วๆนี้นะครับ แล้วมันก็ติดขึ้นมาเลย อันนี้ห้องใครอ่ะ คือมีห้องเยอะมากเกมเนี้ย อันนี้เป็นเตียงคู่นะครับ ไม่รู้ว่าห้องใครอ่ะ คือเราอยู่กับพ่อแม่เหรอ ถ้าเราอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ก็แสดงว่าเป็นเตียงพ่อแม่แหละ ปิดไว้ก่อน ส่วนห้องเราก็น่าจะเป็นห้องนี้ปะ โอ้อุ้ยเตียง <laughs> เตียงแบบโคตรเหลี่ยม Minecraft อุ้ยกดที่เตียงได้ด้วย อ๋อแต่ยังนอนไม่ได้นะครับก็คือว่าต้องไปหาอะไรกินก่อนโอเคเพราะงั้นก็ปิดประตูไปก่อนเราต้องลงไปซ่อมท่อนะคุณผู้ชมครับ ว่าแต่หุ่นมันยัง โอเคหุ่นยังอยู่เหมือนเดิมครับเพราะงั้นก็ลงไป ข้างล่าง จังหวะนี้แหละนะจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมเตรียมตัวกันดีๆนะครับตอนนี้มีน้ำไหลอยู่ ตรงนี้มีเทปวางอยู่นะครับโอเคน่าจะเอาเทปอันนี้แหละมาพัน ชึบเรียบร้อยโอ้โหท่ออย่างใหญ่พันด้วยเทปคือเสร็จแล้วเหรอ โอเคแค่นี้ก็เดินกลับไปครับ อุ้ย ยังดีที่มีไฟฉายติดตัวมาด้วยกด L โอเคกด L เพื่อเปิด ประตูโอ้โหอยู่ดีประตูล็อก ได้ยินเสียงแบบบิวขึ้นมาเรื่อยๆคืออะไรอ่ะอุ้ย ดูเหมือนว่าเขากำลังเสียใจนะครับที่เรานั้น มาซ่อมท่อ นาย เอ้า หายวะ คือเพลงบิวมาอย่างดีนะครับสรุปคือมันไม่ jump scare เราเหรอ โอเคประตูหายล็อกยังอ่ะ โอ้เปิดประตูได้แล้ว หุ่นตัวนี้ก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิมนะครับยืนท่าเดิมเลย มาเรามาเริ่มต้มมาม่ากันดีกว่า ชึบหยิบขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำใส่ครับผม ตั้งหม้อแล้วก็แกะซองมาม่าโอเคใส่ลงไปแล้วก็เอาไข่ด้วยไข่ใส่ลงไปก่อน ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ นี่ เสียงโทรศัพท์มาผมมาเสียงคนเคาะประตู ฮัลโหลครับ อ้าวดับไปแล้ว เสียงเคาะประตูก็หยุด ได้ยินเสียงคนแง้มประตูแล้วก็เคาะประตูแล้วก็เสียงคนกรี๊ดคืออะไรวะ ต้องใส่ไส้กรอกก่อนตอนนี้ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงด้วย โอเคแล้วก็ตะหลิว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 มาคน คน คนคนคน อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยผมก็อยากจะกินมาม่าฉันว่ามันต้มเสร็จแล้วนะไปกินบนเตียงนะครับแล้วก็จะได้นอน ตักใส่ชามมาหนึ่งชามเรียบร้อย คือไปชั้นบนนะครับเดินแบบมองประตูหน้าไว้ คือตอนแรกได้ยินเสียงเคาะประตูพอเราต้มมาม่าจะเสร็จเนี่ยผมได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเปิดประตูอะ โอเคปิดประตูด้วย นั่งกิน เอ้า ยินดีด้วยคุณทำมาม่าเสร็จแล้วนะครับมันไม่ยากเลยใช่ไหมมี time record เอาไว้ด้วยว่าเรานั้นทำการต้มมาม่าไปทั้งหมด9นาทีนะครับสรุปว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีผีอะไรเลยเว้ยมันคือจินตนาการของตัวเราเองล้วนๆนะครับซึ่งมันก็น่าจะเหมือนโลกของความเป็นจริงนะครับที่เรานั้นกลัวไปเองแบบจิตปรุงแต่งไปเองนะครับทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเราก็แค่ลุกไปแล้วก็ไปต้มมาม่านู่นนี่นั่นนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว งั้นรอบนี้เรามา speedrun กันดีกว่าผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนเริ่มมาคือลงไปซ่อมท่อก่อนเลยมันจะได้เร็วๆนะครับมา เอาเทปมาแล้วก็ซ่อมเรียบร้อยเดินกลับขึ้นไปเดินกลับขึ้นไปกดประตูทีนึงชึบโอเคแล้วก็มาเดินชนผีเดินชนผีเอ้า เอาผีไม่มาวะ กดโอเค ได้ยังมาแล้วสวยแล้วก็เดินขึ้นไป เอาหม้อใส่น้ำ โอเคแล้วก็ต้มเอาไข่มา ใส่ไข่ไปเลย ไส้กรอก ใส่ไส้กรอก มาม่าอยู่ห้องนี้เอามาม่ามา แล้วก็ใส่เครื่องปรุงมาใส่ตะหลิวมาคนโอเคโทรศัพท์ดังนะครับไม่สนใจชามมา ตักโอเคได้แล้วแล้วก็วิ่งขึ้นห้องวิ่งขึ้นห้องกูไม่สนใจอะไรแล้วกูจะวิ่งขึ้นห้องเอาไปกินในเตียงชุบ1 นาที 16 วิว่าสำหรับการต้มมาม่าในครั้งนี้